ใครจุดจุดจุดที่สุดในกลุ่มใครเป็นธนาคารของกลุ่มสวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วยใครเจ้าชูที่สุด,สดคใครเสียงดังมากมาก,มากใครร้องไห้ให้ผู้ชายบ่อยที่สุดแล้วจำเขาว่าคนเจ็บแล้วทนใครพาร์ที่บ่อยสุด ส่งมายโยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเรื่องผู้ชายใครไม่เคยขาดมีรักอยู่ยาแปลกมากอยู่ยาใครอารมณ์ร้อนที่สุดหงุนงิดว่าทำยังไงวะบีบคอตัวเองตายแม่ใครจะขึ้นคานไม่มีพัวก็ได้ไม่ตายรอกนาะไม่รอกนะใครใจบ้างในกลุ่มมึงของเวลาขี่ฟองต้อพี่น้องอย่าสเสอะมาเรียกร้องนไะหน้ใครที่งอนที่สุดเออมันน้อย ใครเป็นแม่พระแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงใครทิงหลวเก่งมาก